สถานที่ราชการต่างๆที่เป็นที่ออกกำลังกายนะครับอย่างเข้มงวดไม่เปิดให้บริการให้พี่น้องประชาชนไปใช้บริการกันซึ่งขณะนี้ก็มีพี่น้องประชาชนไปวิ่งบริเวณเส้นทางนี้แล้วก็มี ชาวบ้านนะครับนำสินค้ามาขายมีรายได้เสริมจากผู้ที่ไปออกกำลังกายด้วยครับ ช่วงเย็นประชาชนต่างพากันไปจอดรถบริเวณถนนเลียบคลองชลประทานตั้งแต่ด้านหน้าสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีไปจนถึงทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อพาครอบครัวไปวิ่งออกกำลังกายถนนเลียบคลองชลประทานระยะทางไปกลับนะครับเกือบสิบกิโลเมตรเนื่องจากสถานที่ออกกำลังกายของเอกชนและสนามกีฬารวมไปถึงสถานที่ราชการยังไม่เปิดให้บริการครับจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีที่ออกกำลังกายซึ่งปกติจะเป็นเส้นทางวิ่งของจักรยานนะครับในการปั่นออกกำลังกายทำให้มีชาวบ้านหรือว่าพนักงานที่ใช้เวลาช่วงเย็นหลังเลิกงานนำสินค้าอาหารแห้งผลไม้หรือพืชผักไปขายบริเวณนั้นนะครับอย่างเช่นนายยุทธพลจิตมาอายุ สี่สิบเก้า ปีช่างภาพอาวุโสสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งได้ใช้เวลาหลังเลิกงานนำรถจักรยานจักรยานยนต์พ่วงนะครับไปซื้อปลาแห้งปลากรอบจากทะเลสาบดอยเต่าหรือว่าพืชผักปลอดสารพิษใส่หลังรถมาจอดขายริมทางวิ่งบริเวณปากทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าให้กับประชาชนที่ไปออกกำลังกายทำให้มีรายได้วันละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเพียงใช้ระยะเวลาสั้นๆในช่วงเย็นและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จนเป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้องในการทำมาหากินด้วยครับ ไปที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการปล่อยคาราวานมะม่วงน้ำดอกไม้สี